สบัสดีทุกคนที่มักเดืมกาแฟยังเจ้านอางข้าเจ้าขอแนะนำกาแฟไทยเอสเนาะเป็นยังเกยว่าแนะนำกาแฟไทยเอสเพราะว่ากาแฟไทยเอสมีส่วนผสมหลายอย่างของสมุนไพรเนาะที่มีประโยชน์กับทางกายเหาอายุเฮาหายปันนีขมลักซีปันนีเฮาตตองนั้นมารักษาแหละดูแลสุขภปาพจะคของเป็นยังแก้วสั่เพอทางกายของคนเฮาแต่ละมือมันจะมีอาการเสื่อมลงไปเดือๆเนาะ ละเอ็ดหาย่างกายของเฮ้านีซู้กปวดเจ็บปดแดดแอดเนาะปวดตามโพตามเขาทางกายเฮ้าอ,อ,อ,อ่อนเพยเหมือหละทาร์บางเฮาบได้กินตัวนี้เสริมเนาะสนั่นครับพระเจ้าจึงขอแนะนำไทเอิเพราะว่าไทอิมีส่วนประกอบหลายเลยก็มีคุณประโยชน์ช่วยบรรเทาอาการปวดเมือนน่อยตามทางกายละเฮ็ดให้ผิวพรรณเฮ้าห,หน้าตาเฮาสดใสเพราะว่ามันมีลลาเจนจากสลาย ที่พิมสก,กัดมาแล้วเนาะส่วนประกอบก็ถือว่ามีแต่แนวดีๆสุดยอดเนาะข้าพเจ้าจะมีข้อแนะนำถ่ายเอฟอย่างเดียวทุกวันวันละสองค okay.